เอาละครับก็สวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมในรายการคิโมจิทีวีวันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Sims นะครับ ก็เข้าไปเล่นกันเลยขอ setting นิดนึงนะครับ ไหนนะ โอเค เริ่มกันเลย ตืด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  เข้าไปเล่นกันเลย The Sims สาม เริ่มเล่นเกม เริ่มเกมใหม่กันไปเลย นี่มันเป็นสุ่มนะครับแต่ผมไม่เอา ประเภทชาย สีผิว โอเค ทรงผมนี่ผมเป็นคนชอบสีนี้ สีด้านบน สีด้าน อ้าว ไม่มีสีแล้วเหรอ สีด้านล่างอะ สีด้านล่างเอาสีเหลือง อ้าวอ้าวอ้าว อุ้ย ขออภัยครับ แขนสั้นนั่นแหละ กางเกง กางเกงต้องสีดำ เอาขาสั้นดีกว่า ชิวๆ รองเท้าสีขาว โอเคก็ประมาณเท่านี้ อันนี้บุคลิก บ้าบ้าบอบอ ต่อไปเลย อันนี้อารมณ์ ช่างเจรจา ประทับใจง่าย ถ่อมตัว ซกมก แล้วก็อัจฉริยะ เอ่อ ตรงนี้ก็ต้อง setting ก็ไปที่ต้องเข้าตรงนี้บ่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบก็กด เอ่อ นั่นแหละครับ โอเค อุ๊บ ทู ดี เจ โอเค แล้วก็ปรับ ยุ่งยากนิดนึง โอเค ไปเลย คุณแน่ใจที่จะต้องเริ่มเกมซิมด้วยคนนี้ โอเค กำลังโหลดแล้วดีใจมากเลยจะได้เล่นแล้ว ตอนนี้ ยินดีต้อนรับสู่โลกของ The Sims สาม ไปทางซ้าย ผมจะไม่อ่านถ้าใครจะอ่านก็ มันมาถึงกินข้าวแล้ว โอเคทานอาหารว่าง ความปรารถนาใหม่ ซิมมีความปรารถนาใหม่ ทำให้ซิม หึงคุณ อะไรเนี่ย พอกินอาหารเสร็จแล้วก็ไป อาบน้ำ อาบน้ำฝักบัว เย่ อาบน้ำเลย อาบน้ำ อาบน้ำ ประเพณีของผมในการเล่น The Sims นี่คือ มาถึงนี่ต้องเข้าโหมดสร้าง ขายเก้าอี้ทุกตัวครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ แต่มันต้องขายอะ เพื่อเงินหรือมั้งได้ตั้งห้าสิบบาทนี่ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลย ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ เคตังพุ่งพ่าน แล้วก็จะไปที่เมือง โอเค ไปที่เมือง ไปที่เมือง นี่คือแผนที่ของเมือง จากตรงนี้ซิมของคุณสามารถเดินทางไปยังร้านค้า ที่ทำงานหรือไปเยี่ยมซิมคนอื่นๆได้ ถ้าหากคุณเห็นซิมคนอื่นเดินผ่านไปมา ก็อย่าลืมแวะเข้าทักทายชวนคุยเขาล่ะ โอเค เออ เราจะไปสมัครงานที่ไหนเนี่ย เริ่มจากตรงนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลากลาง หางานได้เท่าไหร่เนี่ย ที่จริงเราหาในโทรศัพท์ก็ได้นะ เออ เราจะเดินออกมาทำไมนะ ช่างมันไปเถอะครับ ไหน แปดสิบเหรอ แปดโมงเหรอ ไม่ เราจะลองไปดู ที่ร้านอาหารก่อน เดี๋ยว ขอกินข้าวก่อน กินข้าว โอเค ลองหางานเลย อืม โอ๊ย ราคามันก็ปกติอยู่ เพราะทำงาน สิบโมงครึ่ง ถึงสิบแปด อุ๊ย ทำแค่แปดชั่วโมงนี่ ไหน เออ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย ที่ดูดาวเหรอ อ๋อ ห้องแลบ ห้องหางานได้ด้วย มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ เก้าโมง หุย อันนี้คุ้มว่ะ แป๊บหนึ่งนะ สายอาชีพ ชีววิทยางานตัวเลือกทดลอง รายได้ต่อวัน แปดสิบ บาท สถานที่ห้องแลบ เจ้านายฮันย่า โอเค สมัครเลย ฮันย่าเป็นเจ้านายงั้นเหรอ ผมต้องไปเยี่ยมคนนี้แล้ว ไปหาเยี่ยมเพื่อนบ้านดีกว่า เราต้องสร้าง เอ่อ สร้างมิตรภาพไว้เยอะๆ ขออภัยครับ เลือกเกมเลย โย โอเคครับ เจ็ดนาที โอเค มีใครอยู่ไหม สงสัยเขาจะไปทำงานกันหมดอะ โอเค เรายังไม่ได้สนิทกับซิม เพราะฉะนั้นเราเข้า เออ บ้านเขาไม่ได้ โอเค โอเค เย้เย้แป๊บนึงนะ ขอดูบ้านฮันย่าหน่อย อ๋อ นี่ฮันย่า นี่คือใครรูทหรือฮันย่า อ๋อ นี่คือเจ้านายเราเนี่ย โอเค อันนี้แจ็ค จับปลาแซลมอน โอเค อันนี้ร้านขายอะไรนะ เดินไปได้ไหม เดินไปก็ได้ ตึ๊ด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 อ๋อ ร้านนี้จะขายพวกเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย บัวรดน้ำ อุปกรณ์ตกปลา เครื่องมือซ่อม อุปกรณ์เช็ดถู ก่อนอื่นน่ะ ถ้าตกปลามันจะไปตกที่ไหนได้บ้าง เอาแป๊บนึงนะครับ เออ ตรงนี้มีบ่อน้ำนี่ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ถ้ามีทะเลสาบเราก็น่าจะตกปลาได้ งั้นเราไปซื้ออุปกรณ์ตกปลาเลย เพราะรายได้ปลาน่าจะดีอยู่นะ เท่าที่ดูแล้ว โอเค ได้เบ็ดมา ลองไปตกปลาหน่อย ไปเยี่ยมเลย นี่ขอย้ำคือการเล่นครั้งแรกผมอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วย อ๋อ จุดตกปลาอยู่นี่ โอเค ไปตกปลาอะไร รายได้การตกปลาน่าจะเยอะอยู่ น่าจะเยอะกว่าการทำงานหรือเปล่า น่าจะเยอะกว่า โอเค การตกปลา อะไร ให้เหยื่อหลอกล่อปลาที่เล็งไว้มาให้มาตะครุบด้วยการเลื่อนตะขอไปไว้เหนือปลาใช้ปุ่มซ้ายสี่ขวาหก เออ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจเพราะเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์รุ่นโนเกีย กดปุ่มโอเค เพื่อมีสัญญาณกระพริบ เพื่อ ตวัดเบ็ด การตกปลาเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความอดทน โอเค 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 อย่างนี้เหรอ โอ้ใช่ ไงวะ อย่างเงี้ยเหรอ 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 อ้าว ทำไมจับไม่ได้อะ อ๋อ มันจะเปลี่ยนสี มันจะเปลี่ยนสี โอเค โอเค จับได้ อ๋อ ต้องให้มันเป็นสีแบบ เออ ฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อยอ่ะ โอเค ก็ได้อยู่ ระดับทักษะของซิมเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โอเค เออ ไปตกปลาสิ่งที่คนจับได้ ปลาดุก อุ้ย ผมอยากไปให้ไปดูในเมืองว่ะ อยากจะรู้ว่าปลามันจะขายได้ที่ไหน <coughs> ขออภัยครับ โอเค นี่อะไรอะ ร้านสะดวกซื้อ เราจะขายของได้ไหมเนี่ย เอานี่ไงปลาดุก ราคาซื้อห้าสิบบาท โอ้ ราคา เอ้ย ก็ ก็ได้อยู่นะ โอเค ก็ได้อยู่ มา มีกินอะไรตั้งยี่สิบห้าบาท ไหนรู้อยู่บ้านไหมอะครับ รู้อยู่ไหน ร้านอาหารรู้ ผมว่าตัวเกมน่าจะทำภาษาไทยมาผิดนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ร้านอาหารไง มันแต่มันเขียนว่าร้านอาหารรูท ผมว่ามัน มันน่าจะพิมพ์ผิดหรือไง ตัวเกมก็ทำมาดีอยู่ ตอนผมเล่นสมัยรุ่นโทรศัพท์รุ่นโนเกียมันยังไม่มีภาษาไทยให้เล่นเลย โอเค กี่นาทีแล้วเนี่ย ว่านั่นไงรูท เฮลโล นายมีงานให้เราทำไหม ทักทาย ตอนนี้รูทเป็นคนรู้จักสำหรับซิมของคุณ ทักทายหน่อย Yes ทำตัวตลก ทำหน้าตลก โอเค ทำตัวดี แสดงความรักใคร่ อ้าว ไม่ชอบสังงานเป็นไรอ่ะ ทำตัวดี ชมเรื่องบุคลิก อ้าว อะไรวะ ขอโทษที่ทำให้คน เออคืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค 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 คุยเรื่อง การทำสวน ตอนนี้รู้เป็นเพื่อนกับซิมของคุณ โอเค คุยเรื่อง เผยความลับคืออะไร โอเค ก็ประมาณนี้ ไม่มีงานให้เราทำเลยเหรอ โอเค ก็ขอไว้ที่เงียบไปเล็กน้อย โอเค ก็ประมาณนี้ เอาละครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรเนาะ ก็อาจจะตั้ง part นี้เป็น part ศูนย์เลยก็ได้ โอเคงั้น ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ หรือกด subscribe สำหรับคลิปแรกของผมเนี่ย ก็จะขอสักประมาณ สิบไลค์ก็พอ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ